นี่
ฝากให้หลวงปู่หมดแล้ว
เออ พี่หนูบอกว่าอยู่แบบคนไม่มีอนาคต อยากมีอนาคตมั่งก็เลยทำถวาย ไอ้ว่าวถวายเพื่อจะได้ไปติดกับเสาจะได้อนาคตจะได้ขึ้นกับเขามั่ง
คนไม่มีงานทำบอก
เออคนไม่มีงานทำนะ สองคนนี้อยู่เหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะ เออ นี่แหละครับชีวิต
เท วดาสั่งมา
ชีวิตใครที่ว่าหลวงปู่สวงเมื่อก่อนท่านอยู่ยังไงคณะติดตามยังไงฮะจะเป็นลักษณะนี้ฮะ วันวันอยู่มะละกอกแก๊กกันอยู่กลางทุ่งนาอันนี้ดีหน่อยยังมีกระท่อมสมัยใหม่มีน้ำมีห้องน้ำมีอะไรครบ สมัยก่อนอยู่ตามทุ่งนะฮะ ก็อยู่แบบ
เข้าป่า
เออ ปวดท้องก็เข้าป่าเข้า จอมปลวกอะไรก็ว่าไป น้ำก็พกขวดใส่ขวดใส่แกลลอน อาบน้ำก็ใช้น้ำขวดน้ำแกลลอนกันนะ อาหารการกินก็มีตามมีตามเกิด เตรียมพร้อมที่จะไปทุกเมื่อ พระธุดงค์ พี่หนูพระธุดงค์เดินผ่าน ข้างหลัง เดี๋ยววันหลังจะมีโอกาสจะทำการถ่ายทำแบบว่า อาจจำลองแบบว่า หลวงปู่อยู่ยังไงหลวงปู่สวงและคณะอยู่ยังไงเมื่อก่อนนะฮะ